มาชมดอกไม้งามๆหลังบ้านเจ้า พออากาศอุ่นขึ้นจะเริ่มเข้าหน้าร้อนมันก็งามเนาะ ดอกหลายสุดละแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เวลามันจะแห้ง มันจะร่วงเขาก็เด็ดทิ้งกะเจ้า คอยเด็ดคอยเด็ด จีออกมาเลยเลย แต่ต้องคอยดูแลรดน้ำมันเนาะ เจ้า ชมต้นวาน ต้นดอก วางไว้ที่ห้านเล็กเนาะ ต้นวานนี่งามงามจ้าพออยากต้นกล้วยอย่างพอเนี่ย แต่มันจะต้นกล้วยไหนเจ้า ชมดอกชมดอกเจ้า ดอกก็มีผักก็มีปนกันนี่เจ้า ป้าดาวก็เอามือกำมือถือเนี่ยกันนี่ ง่ายๆเจ้า <laughs> ชมดอกชมดอก ดอกผักป้อมก็มีเจ้านี่เหรอ ดอกไม้งามๆเจ้า มีนี่ต้นหนึ่งเนาะ บานเต็มตีละก็ไม่ สวยมากมาก เสียงรถเจ้า เอี้ยธรรมศาสตร์ดีเนาะ มันอยู่ที่ถนนนะเจ้าต้องขับรถมาถ่ายเอาเนาะ มานี่จะนักขนาดดอกพันนี่เนาะ ยังมีแหมตีกันนะบ่ได้ไปถ่ายคลิปไป เอ้านั่น <laughs> ดอกสีชมพูงามมากงามแต่งามแต่ งามแต่แต่เจ้า ไหนเพิ่งเข้าไปมันได้เจ้า ฝนตกค่ะฝนตก ฝนตกที่ไทยดอกงามนะ เข้าไปมันได้ก็ขยายมาใกล้ๆใกล้ๆเจ้า อืมมันจะเหลือไปไหนเนาะ สวยมากๆ เต็มจอเลยเจ้ากำนี่ดอก อืม งามขนาด เดินแหวกเจ้าเดินแหวก จะได้มาถ่ายเพียงครั้งเดียวเนี่ยเนี่ย ค่ะ เห็นแล้วเย็นเจ้า ชื่นอกชื่นใจ ชื่นอกชื่นใจค่ะ งามขนาดเนาะ เห็นหน่อยมันก็หลวงมาเจ้าฝนตกใส่เนาะ เจ้าเดินแหวดมันพุ่นป้ามันมันจะมากีดกีดเจ้ากว้างนะมีสองบอนกัน พามาซ่อมดอกสีชมพูอีกแล้วค่ะ ตีน่ะมาซื้อกับข้าวเนี่ยผลปลูกหน้าร้านนี่เจ้า ปลูกหน้าห้างนี่เนาะ สวยงาม สวยงามมากๆ เจ้างามขนาดเลย